สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากทีม Takoyaki นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอคอนเซปต์ของเครื่องที่ใช้หลักการ KARAKURI Kaisen ของเรากันนะครับ โดยโจทย์ก็คือเราต้องแบ่งแยกกล่อง สี่ กล่องไปยังจุด สี่ จุดนะครับ แล้วก็สามารถวนกลับมาใหม่ได้ โดยนี้ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆของเครื่องเรานะครับ โดยเครื่องเรานะครับจะมีกลไกเปลี่ยนทิศทางทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ มันจะสามารถแยกน้ำหนักได้ทั้งหมด สาม ครั้ง โดยครั้งที่ หนึ่ง เราจะแยกน้ำหนัก ห้า กิโล ครั้งที่ สอง แยกน้ำหนัก สาม และ สี่ กิโล ครั้งที่ สาม แยกน้ำหนัก สอง กิโล โดยเราจะให้ทุกด้านนะครับหันด้าน สามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรลง โดยเราจะมาดูกันที่ตัวแรกของเราก่อนนะครับ ก็คือตรงนี้เป็นพื้นเอียงและตรงพื้นราบของวงจรการเปลี่ยนทิศทางของเรานะครับ โดยเราจะให้ h เป็นความสูงนะครับ d เป็นความสูงในแนวราบ แล้วก็ d เป็นระยะแนวราบของกลไก turn นะครับ โดยเราจะมีการใช้สูตรอนุรักษ์พลังงานนะครับ ก็จะเขียนออกมาได้หน้าตาประมาณนี้ครับ เมื่อเราจัดรูปออกมานะครับ เราก็จะได้ v ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ โดยเราจะให้สมการนี้เป็นสมการที่ หนึ่ง และเมื่อเราหาสมการที่ หนึ่ง ได้แล้วนะครับ เราก็ต้องมาหาความเร็วที่สามารถผ่านตัวของพื้นราบได้นะครับ เราก็จะใช้สูตรนี้นะครับ เราก็ได้สมการที่ สอง มานะครับ เป็น v เท่ากับ หนึ่งจุดหก เมตรต่อเซกนะครับ เราก็จะเอาสมการที่หนึ่งนะครับ เท่ากับสมการที่ สอง เราก็จะได้ตัวขององศามานะครับ เมื่อเราได้องศามาแล้วนะครับ เราก็สามารถหาระยะเวลา operate ทั้งหมดของวงจรเราได้นะครับ ก็จะได้มาเป็นที่ หนึ่งจุดศูนย์หก วิครับ โดยเราจะมีไม้กั้นอันแรกนะครับ เป็นไม้กั้นสูง หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรเพื่อกันกล่องที่มีความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิเมตรนะครับโดยต่อมานะครับ เราจะมีไม้กั้น หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรเพื่อกั้นกล่องที่มีความสูง หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ
ต่อไปจะเป็นกลไกการเปลี่ยนทิศทางนะครับ โดยหลักการทำงานของกลไกการเปลี่ยนทิศทางนี้เราจะใช้สูตรของโมเมนต์ของคานนะครับ โดยจากภาพจะเห็น เอ็ม จี ของลูกกลิ้งฝั่งซ้ายที่ห่างจากจุดหมุน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร และ เอ็ม จี ของกล่องที่ห่างจากจุดหมุน ห้าสิบ มิลลิเมตร และมี เอ็ม จี ของลูกกลิ้งฝั่งขวาที่ห่างจากจุดหมุน เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร และ เอ็ม จี ของตัวถ่วงน้ำหนักที่ห่างจากจุดหมุน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร โดยเราได้เอาน้ำหนักของแต่ละตัวมาคิดเป็นโมเมนต์นะครับ โดยจะมีน้ำหนักของกล่อง ห้า สี่ สาม สอง กิโล และน้ำหนักของตัวถ่วงน้ำหนัก สอง กับ หนึ่งจุดสอง กิโล และโมเมนต์ของตัวลูกกลิ้ง โดยเราจะนำโมเมนต์ของกล่องบวกกับโมเมนต์ของลูกกลิ้งที่ห่างจากจุดหมุน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร มาเทียบกับโมเมนต์ตัวถ่วงบวกกับโมเมนต์ของลูกกลิ้งที่ห่างจากจุดหมุน เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ โดยคำนวณออกมาแล้วจะเห็นได้ว่าจะมีแค่กล่อง ห้า กิโลที่ชนะโมเมนต์ของตัวถ่วงได้ ซึ่งกลไกนี้จะมีเพียงแค่กล่อง ห้า กิโลเท่านั้นที่จะทำให้คานหมุนนะครับ จะเป็นกลไกการเปลี่ยนทิศทางตัวที่สองนะครับ โดยเราจะให้กล่อง สี่ และกล่อง สาม ชนะตัวถ่วงของโมเมนต์ของตัวถ่วงนะครับ โดยเราจะเปลี่ยนน้ำหนักของตัวถ่วงเป็น หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับ ซึ่งจากการคำนวณจะเห็นได้ว่าจะมีแค่กล่อง สี่ และกล่อง สาม กิโลที่จะสามารถชนะโมเมนต์ของตัวถ่วงได้ทำให้คานหมุนนะครับ ต่อไปจะเป็นกลไกการเปลี่ยนทิศทางของกล่อง สอง กิโลนะครับ เราจะใช้สูตรเหมือนเดิมครับ แต่เปลี่ยนโมเมนต์ของลูกกลิ้งเป็นโมเมนต์ของ green frame นะครับ ทั้งสองฝั่ง โดยจากตารางนะครับ เราได้คำนวณโมเมนต์ออกมา และจากการคำนวณนะครับ เมื่อมีกล่องบนกลไกนี้ จะทำให้โมเมนต์ของกล่องชนะโมเมนต์ของตัวถ่วง แต่เมื่อไม่มีกล่องบนกลไก จะทำให้โมเมนต์ของตัวถ่วงชนะนะครับ จึงจะทำให้ตัวคานกลับมาอยู่ที่ position เดิม
โอเคครับต่อไปก็จะเป็นการแยกกล่องสี่สามกับสี่กิโลนะครับ ก็เราเนี่ยจะใช้ รางที่เป็น รางเอียงแบบสองมิติ ครับผมเพื่อแยกกล่องสามสี่กิโลโดยที่กล่องสามกิโลเนี่ย มันโทษทีครับกล่องทั้งสองเนี่ยจะเอียงไปทางฝั่งขวา แล้วเมื่อผ่านมาปุ๊บเนี่ยของสามกิโลเนี่ยก็จะ เบนไปทางฝั่งขวากล่องสี่กิโลก็เบนไปทางฝั่งขวาเหมือนกันแต่ว่าเมื่อผ่านเข้าตัว ลำเลียงหรือว่าตัวคานที่เป็นตัวเอียงนั้นเนี่ยสามกิโลเมื่อไปฝั่งขวาปุ๊บก็จะทำให้เข้าหลักการที่ตัวสามถูกเอนไปทางฝั่งขวาส่วนสี่ก็จะไหลลงไปเพื่อแยกสองกองนี้นะครับ ก็พอเมื่อไหลผ่านไปปุ๊บรางก็จะเข้าไปที่จุดพัก โดยที่เอียงไปทางฝั่งขวาตลอดครับผม
โอเคครับต่อมานะครับ จาก การ ลำเลียงกล่องสามกิโลและสี่กิโลนะครับต่อมาจะเป็นการ แยกกล่องสามกิโลนะครับเริ่มจากกล่องสามกิโลเนี่ย เอ่อจะไหลมาที่คานแยกกล่องน้ำหนัก โดยที่กล่องเนี่ยมีน้ำหนักอยู่สามกิโลกรัมมีความยาวแค่สองร้อยเก้าสิบนะครับ ซึ่งเอ่อมันสั้นกว่า ของคานเนี่ยหกร้อยสองมิลลิเมตรนะครับ โดยกล่องของสามกิโลกรัมเนี่ย เมื่อมันถูก เอ่อลำเลียงไปจาก เอ่อรางเมื่อกี้นะครับมันก็จะอยู่ฝั่งขวา พออยู่ฝั่งขวาสุดของคานเนี่ยจุดหมุนที่อยู่ตรงกลางคานเนี่ย ก็จะทำให้กล่องเอียงไปฝั่งขวาก็จะส่งกล่องเนี่ยไปยังจุดพักนะครับตามรูปครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นรูปในด้านของด้านหน้า front นะครับ อันนี้ก็คือกล่องครับ ลงมา อันนี้เป็น top นะครับเราจะเห็นได้ว่า top เนี่ยมุม top ก็คือกล่องลงมาได้ ถูกเบนมาฝั่งขวาของตัวคานเนี่ยครับจึงทำให้กล่องเนี่ยสามารถไปลงไปได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปอันนี้คือเป็นการจำลองการแยกกล่อง ตัวของกล่องสามกิโลกรัมนะครับ พอถึงแล้วคานก็หมุนลงไป โอเคครับในส่วนของแท่งสีดำเนี่ยก็คือตัวกั้นน้ำหนักไม่ให้สองกิโลกรัมไหลผ่านได้นะครับ โอเคครับต่อมาจะเป็นการแยกกล่องของตัวสี่กิโลกรัมครับ เริ่มจากกล่องสี่กิโลกรัมเนี่ยไหลมาที่คานแยกกล่องน้ำหนักนะครับ โดยที่กล่องน้ำหนักตัวสี่กิโลกรัมเนี่ยมีความยาวเท่ากับคานจึงทำให้ตัวกล่องเนี่ยผ่านไปยังตัวพักกล่องได้เลยครับโดยที่คานไม่เอียง ต่อไปก็จะเป็นการจำลองนะครับว่าการแยกส่วนของกล่องสี่กิโลกรัมเป็นยังไง อ่านี่ครับ ส่วนของ เจ้าตัวคานเนี่ยเราจะทำให้มันเอียงเป็นสิบองศานะครับจากพื้นราบเพื่อทำให้วัตถุเนี่ยมันไหลได้นะครับ